สำนักงานเกษตรอำเภอบาเจาะ ขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรตามระบบ TNV System โดยได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อนงานส่งเสริมในพื้นที่แปลงใหญ่ ทุเรียน แปะเราะ ชมูแว ตำบลปะลุกาสาเมาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส
โดยมีการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่ม จัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ปัญหาร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอบาเจาะ และเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อสร้างการรับรู้และสนับสนุนเกษตรกร ให้เห็นความสำคัญในการรวมกลุ่ม การพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรให้เข้มแข็ง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ลดต้นทุนการผลิต พัฒนาคุณภาพผลผลิต รวมถึงการบริหารจัดการด้านการตลาด การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
การรวมกลุ่มที่เข้มแข็งมีการแก้ปัญหาร่วมกัน และบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาคี ช่วยให้สมาชิกแปลงใหญ่เกิดความยั่งยืน และสามารถยกระดับแปลงใหญ่ให้มีประสิทธิภาพ ทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมั่นคง
โดยมีการนำแผนพัฒนา 5 ด้านของแปลงใหญ่มาปรับใช้ เช่นการลดต้นทุนการผลิต โดยการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักชีวภาพใช้เอง ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรค และใช้เห็ดเรืองแสง สิรินรัศมี ในการรักษาโรครากเน่า โคนเน่า ลดการใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อให้ตรงตามความต้องการของต้นทุเรียน และได้รับมาตรฐาน GAP และยังได้รับการรับรอง GI ทุเรียนบางนรา เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่การปลูกทุเรียน แต่เป็นการสร้างคุณภาพที่ตรวจสอบได้
เกษตรกรแปลงใหญ่ นำกลยุทธ์เชื่อมโยงการตลาดมาปรับใช้ เพื่อเชื่อมโยงการตลาด มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียน และการทำงานระหว่างเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร และเกษตรกรในระบบแปลงใหญ่ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เกิดความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับเกษตรกร ทำให้เกษตรกรได้รับการดูแลช่วยเหลือ เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ และมีรายได้ที่มั่นคง นำไปสู่เป้าหมายของการส่งเสริมการเกษตร คือการทำให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน